โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราจะวันนี้เรา สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า World of the Tank ครับนะท่านผู้ชม หรือขอเรียกเป็นคนอังกฤษก่อน World of the World of Tank ครับนะ เออ World of Tank เกมแนวรถถังนะครับนะ อืม คิดแบบผม คิดเหมือนผมไหม คิดเหมือนผมไหม เฮ้ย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  เฮ้ยถอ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 ย reloading reloading ยิง ยิง ยิงดิ โอเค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  เฮ้ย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 หันหน้าวันนั้นแล้ว รอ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  อย่างไหนอย่าง เอ้ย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 ถอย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 โอ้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 ยเอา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  เฮ้ยอือ เฮ้ย พี พีสองหก ตายซะเออ เอ้ยโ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 อ้ยจะตายจะตาย ไม่งั้นเราจะตายฮะเราจะตาย ตายซะ เออโอเคโดนไปหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงดิยิงดิ เออ อย่ายิงเอ้ย ยิง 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 Yeah เออ เฮ้ย เออตาย เออตาย ซ้ำ ชนะแล้วฮะท่านผู้ชมครับ Victory ชนะครับท่านผู้ชมครับอ่า แม่ คราวนี้เป็นเอาเออ อืม เอาทางไหนอะเนี่ย อืม อย่างนี้ว่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ กดเข้าไปเลยนะครับนะ เอ้ยเอ้ย อ๋อ เอ้ยเชี่ย โอ้ยปุ่ม ว้าวปืนที่นะครับนะ อะไรเนี่ยไม่รู้ว่าช่างมันเถอะ ไม่รู้ว่าช่างมันเถอะ มากดเล่นกันเลย กดเล่นกันเลยเนาะ โอ้ยคันหัว เริ่มได้ เริ่มได้เอ้ยเชี่ย ได้ประเทศฟินแลนด์นะครับนะ อืม ขึ้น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  ขึ้นไปขึ้นไป ยิงรถได้ไหม ยิงรถได้เอ้ย ตกใจหมด ยิงรถได้ครับท่านผู้ชมครับ เอ้ยมันเอ้ยอย่ายิงอย่ายิงเอ้ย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  เอ้ยยิงกูเหรอเอ้ยยิงกูเหรอ ไอ้ อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงไอ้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 เอ้ย เอ้ย เอ้ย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  เอ้ยนั่นแหละ นั่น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  ข้างหลังก็โดนเอ้ยเอ้ยข้างหลังก็โดน อย่ายิงอย่ายิงไอ้ โอเคโอเค เอ้ย เอ้ย โอ้ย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  เอ้ย เอ้ย อย่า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 ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ยเกือบไป อย่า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 เอ้ยเอ้ย เอ้ย โดนครับนะโดนไปหนึ่ง สำเร็จนะครับนะ อืม โอเค ด่านทะเลทรายนะครับนะ อืม สาม สอง หนึ่ง ไป ถอยไป ถอยไป เฮ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยถอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตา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 ยไอ้ไอ้เชี่ยเชี่ย ถอยโอ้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 ย โอ้ยเหี้ยนี่ก่อนนี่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  อย่ายิงอย่ายิง โอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตาย โอ้เกือบตาย เฮ้ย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  มันมามันมามันมา เอาละ เตรียมตัวยิงเอ้ย เอ้ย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  โดนไปโดนไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเอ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 ้ย หายกูไม่น่าใช้รถถังนี้เลยมันก็ ไอ้ ลงกันลงกัน โอ๊ย ยิงยิงเราอย่างเดียวเหรอวะ มันก็ หายหายหาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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  ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ เหี้ย เออเออเอ้ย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 
Enemy armor is hit. Track hit. We've lost a track. We're stuck here. We've damaged them.
ไอ้ ไอ้ ไอ้
Track fixed. Let's move. Penetration. Enemy armor is hit.
เฮ้ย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 เออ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 นั่นแหละ
Enemy armor is damaged.
ไอ้
Immobilized. We fixed the track. Get going. We didn't even scratch them.
ไปดิเหี้ยเออ
Damaged. We've damaged them.
ไอ เออเออนั่นแหละ
Didn't go through.
เออ
Great shot.
เออนั่นนั่นเออเออ เออเออเออ
Shot. Penetration. Enemy hit.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เอ้ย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 
Hit.
คนรถถังมาชนทำนะ โอ้โหเก่งมากเพื่อน โอ้เก่งมากท่านผู้ชมครับ อืม เฮ้ย ลองเล่นอีกรอบหนึ่งครับนะ อืม โอเคเริ่ม อะไรมาเนี่ยด่านเหรอ โอเคเริ่มได้ ไปเลย Let's go bro ไปดิเฮีย โอเค รถอะไรวะเนี่ย รถถังอะไรวะเนี่ย P B P สองเหรอ ที่เราต่อ เออที่เราต่อสู้ทำนะ น่าจะโหดน่าดูเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เอ้ย ลงลงลง เอ้ยเอ้ยเหี้ย ไอ้ ไอ้ ยิงเอ้ย เอ้ย ไอ้ไอ้ เอ้ย
We've damaged them.
เอ้ย
Penetration.
ไอ้
We're immobilized.
ยิงกู อือ
Enemy armor is hit.
อือ
Track fixed. Let's roll. Enemy armor is damaged.
เออ
Gotcha.
ไอ้
We've damaged them.
อะไรอะไรอะไร
Enemy armor is hit. Enemy armor is hit.
อะไรอะไรอ้า
This vehicle has
โอ้โหเราตายเฉย <laughs> เออช่างมัน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ตัวนี้ผมตายเฮ้ยโอ้ my god ผมขำสำหรับวันนี้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับผม